สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับบ่าวเป๋ครับ เอฟ ซี เป็น เป็นผู้ที่บอกเลขแม่นครับหายหน้าหายตาไปเป็นปีครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเพิ่นไปอยู่ต่างจังหวัดครับมามื้อนี้กลับบ้านแล้วครับ ที่สำคัญครับเพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคครับปู่พญานาคงอนแดงครับมื้อนี้มีแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี ครับเลขสามโตวครับ ฝันว่าได้ไปเมมครับไปนอนอยู่เมม ไปนอนหรือไปอยู่ซื่อๆครับบ่าวเป๋
ไปเฝ้า
โอ้ไปเฝ้าเมม
ครับ นอนเฝ้า
ไป ไปนอนเฝ้านอน
เพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นสิมีงาน
โอ้ยไปนอนเฝ้าเมมยามมื้อเช้าเพิ่นสิมีงานครับ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ฝันเลขสามตัวว่าซั่นครับสิเป็นตัวไหนครับ สวัสดีครับบ่าวเป๋ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบาเปสวัสดีค่ะ
ครับ
มาติดตามบ่าวเป๋ครับลูกหลานพญานาคงอนแดงครับ เอฟ ซี ฝันดีแห้งครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับฝันแนวไหนครับบ่าวเป๋
ครับ อ่า หลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดนเนาะหลายคลิป
ครับ
กลับมาเที่ยวนี้ครับ คืนนี้บุญข้าวจี่เนาะวันพระพอดีมื้อนี้
ครับบุญ ครับ
เมื่อคืนนี้ฝันก่อนสิแจ้งนี่แหละ ฝันว่าได้ไปนอนเฝ้าเมรุ เบิดคืนมีแต่คนมาทำบุญอ้อมเมรุนะ มีทั้งพระทั้งโยม มาทำบุญอ้อมเมรุอยู่เบิดคืนเจ้าของก็ย้านก็ย้านคนก็หลายแต่ว่าในเมรุน่ะบ่มีการเผาศพดอก
ครับ
แต่ว่า
อืม
คนนี่มาทำบุญอ้อม คือจั่งมารอแบบ เอ๊ะหรือว่าสิมารับส่วนบุญส่วนกุศลบ่เนาะจั่งใด
สิเป็นผีแล้วเนาะ
เป็นผีแหละแต่ว่าญาติโยมเพิ่นก็นัดกันไปทำบุญยามมื้อเช้าเนาะแต่ว่ายามคืนเพิ่นให้ผมไปเฝ้าจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
ยามมื้อเช้ามาบัดนี้ พอแต่ยามมื้อเช้ามาญาติโยมมาเต็มวัดเต็มวาหลังจากนั้นเพิ่นก็ทำบุญกรวดน้ำกรวดหยังอยู่เมรุเรียบร้อยนะ
ครับ
มีทั้งพระมีทั้งโยม บัดนี้ จักสิว่าจั่งใดบัดทำบุญแล้วแม่นบ่
ครับ
ทำบุญแล้วก็ย่างอ้อมเบิ่งเมรุส่งแขกส่งพระส่งครูบาเนาะ
ครับ
ไปฮอด อัน หลวงพ่อองค์หนึ่ง อยู่หั้นมันสิมีแต่มอไซค์บัดนี้มีรถเก๋งสีทองคันหนึ่งทะเบียนรถ สี่ห้าห้าสี่
ครับ
อ่า พระเพิ่นสิกลับคันนั้น
ครับ
เออครับ ก็จั่งว่าสิว่าตีตัวใดเนาะ ก็ ถ้าเว้าถึงว่าเลขงวดวันที่สิบหกเฮานี่สิมาฮอดเนาะ
ครับผม
ก็ว่าอยากให้ตัดเป็นสี่ห้าห้าสี่นั่นแหล้วเนาะ
สี่ห้าห้าสี่
ครับส่วนสามตัวนี่
ครับ
อันพระเพิ่นสิไปนำรถคันนั้นเนาะ
ครับ
ก็ว่าสิพระมันก็เก้าเนาะ
ครับ
ตีเป็นเก้าซะเนาะ
ครับผม
ครับก็เอาพระมารวมใส่ก็เป็นเก้าห้าสี่เก้าสี่ห้าหมุนเอาจั่งซี้เนาะ
โอ้หมุนหมุนเอาอยู่ในนี้
ครับ
ครับผม
ครับก็จั่งใดก็ ลองเบิ่งครับหามีโชคมีชัยในวันพระวันเจ้า เพราะว่า
ครับ
คาดว่าฝันมันก็บ่ฝันมาโดนแล้วนะแต่ว่ามาฝันเมื่อคืนนี่เป็นมื้อบุญใหญ่บุญข้าวจี่พอดี
วันพระบ่ครับ
แม่นมื้อคืนนี่มื้อนี้มันเป็นบุญข้าวจี่เด้
ครับ
มื้อนี้วันที่สิบสองบุญข้าวจี่มื้อคืนนี่ ย่างเข้ามันก็เป็นวันพระหลังหกทุ่มมาแล้วเนาะ
ครับ
นั่นล่ะก็ว่าเอ๊ะฝันใส่วันพระมันสิมีความคิ้วความแม่นอยู่มั้ง
ครับแม่นแม่
ลองเบิ่งหามีโชคมีชัยนำกันเนาะ
แม่นครับบ่าวเป๋ครับ
ขอให้ร่ำรวยปลดหนี้ทุกผู้ทุกคนครับลองเบิ่งเด้อสาธุ
ครับ สาธุ
ครับครับ
สาธุสาธุสา
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอันเพิ่งบ่าวเป๋อันเป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของอันปู่พญานาคงอนแดงครับ
โอ้ตัวนี้บ่
ฝันเกี่ยวบ่ครับปู่พญานาคงอนแดงนี่
ฝันโดนๆฝันเห็นเทื่อหนึ่งเด้เพราะว่าช่วงนี้ อันเพิ่งหลบมาอยู่บ้านนะแต่กี้ไปอยู่น้ำทะเลเพิ่นอาจสิเป็นน้ำจืดก็ได้นะ
ครับ ไป ครับไปเพิ่นบ่ได้นำไปเนาะ
เออครับ
คันถ้ามาบ้านน่ะอาจสิฝันเกี่ยวก็ได้
ก็เดี๋ยว ลองแต่งองค์อันแต่งค่ายแต่งอันขันห้าขันแปดขอขมาลาโทษหรือว่าขอโชคขอชัยนำเพิ่นเบิ่งเดี๋ยวลองเบิ่งหาก่อนวันที่สิบหกเพิ่นมาให้อีกก็สิ
ครับ ครับ
บอกบ่าวแอมมาติดตามอีกเนาะ
โอ๊ยโอเคครับได้เลยครับบ่าวเป๋
ครับ ครับเดี๋ยวจั่งใดสิลองอธิษฐานอันขอเพิ่นเบิ่ง
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับบ่าวเป๋ครับสวัส
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ดีครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะของบ่าวเป๋ของเฮาครับแคปไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เนาะครับเนาะอันนี้ทะเบียนนี่หกสามสองนี่ก็เคยออกมาแล้วเด้นี่ครับบ่าวเป๋นี่มันออกสามสองคือสองสามกว่าครึ่งงวดน่ะ
<laughs> สองสามแล้วครับงวดว่างหันนี่แหละ
สองสาม เนาะนี่ๆๆๆงวดนี้ก็ลองคันถามมักเด้นี่
ครับ แม่น
คันถามมักเลขสองตัวเนาะ
ครับ
หกสามก็ได้หรือว่าหกสอง
ครับ
ครับแต่บ่าวเป๋เพิ่นให้มาแล้วครับ เอฟ ซี เป็นตัวเลข เก้าสี่ห้า หรือว่า เก้าห้าสี่ แอดมินกำลังจดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับนี่ครับตัวเลขครับนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี เพิ่นกลับมาอยู่บ้านแต่บ่เป็นหยังครับบ่าวเป๋เดี๋ยวผมอันถือเองก็ได้ครับนี่แคปหน้าจอไว้เลยครับบ่าวเป๋วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าครับ เอฟ ซี ครับแคปไว้เลยครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยครับเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้อง birds สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ